ที่อยากจะให้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าการพิจารณาในส่วนนี้เนี่ยนะว่า เรายกถึงเล็บขึ้นมาเนี่ย เล็บแต่ละอันเนี่ยนะ เล็บที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานเนี่ยเล็บเกิดได้ยังไง เล็บเกิดยังไง เกิดอยู่ในเนื้อ <laughs> คือตามหลักของเราถ้ารูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานเกิดทุก อนุขณะจิตใช่ไหมถ้ารูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานนะเกิดทุกอนุขณะจิตส่วนที่เป็นกรรมสมุฏฐานถ้ามีจิตเป็นสมุฏฐานรูปเกิดทุกอุปาทขณะของจิตทุกอุปาทขณะของจิตอันนี้ถ้ามีจิตเป็นสมุฏฐานถ้ามี อาหารเป็นสมุฏฐานก็ตามสมควรแก่เรื่องนั้นๆไปถ้ามีอาหารเป็นสมุฏฐานถ้ามีอุตุเป็นสมุฏฐานก็ตามสมควรนั้นไป ทีนี้ในพื้นฐานเมื่อเรามีความเข้าใจว่าทุกๆอนุขณะจิต เป็นปัจจัยให้เพราะฉะนั้นเล็บของแต่ละครั้งก็แสดงว่า ไม่ใช่อันเดียวกัน สมมติว่าเล็บของเมื่อวานกับเล็บอันนี้ไม่ใช่อันเดียวกัน ก็ถือว่าเล็บนั้นๆก็เกิดจากกรรมเหมือนกัน คือถ้าจะเขียนให้เต็มนะสมมติว่าอันนี้เกิดจากอวิชชาตัณหากรรมเล็บออกมาหนึ่งเล็บใช่ไหมก็เขียนขึ้นมาอีกอวิชชาตัณหากรรมเป็นเหตุอีกหนึ่งเล็บ นะอวิชชาตัณหากรรมเป็นเหตุอีกหนึ่งเล็บอย่างเงี้ยก็จะลักษณะเนี่ยนะ ผมก็เหมือนกันนะ ฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับไตไส้ปอดก็ลักษณะเดียวกันทีนี้ตาก็เหมือนกันอย่างที่ว่าไปว่า ตาตอนนี้ที่เห็นสีขาว กับที่เห็นสีแดงคนละตากัน ใช้ตาคนละอัน หูที่ฟังเสียงทุ้มกับฟังเสียงแหลม ก็คนละหูกัน จมูกก็เหมือนกัน จมูกที่รู้กลิ่นหอมกับรู้กลิ่นเหม็นเนี่ยนะก็คนละจมูกกัน ลิ้นที่รู้รสเปรี้ยวกับที่รู้รสหวานก็ถือว่าคนละลิ้นกัน ก็ต้องเอาส่วนทั้งหลายเหล่านี้มาพิจารณาแต่ว่าทุกๆอันเนี่ยเกิดจาก อวิชชาตัณหากรรมเหมือนกันหมดเลยนะแล้วในภูมิทั้งปวงก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันหมด ความเข้าใจอันนี้เป็นพื้นฐานที่เรียกว่ารู้เหตุเกิดของสิ่งเหล่านี้ อันนี้เรียกว่ารู้เหตุเกิดถ้ารู้ความดับก็คือเมื่อปัจจัยนั้นๆดับ ปัจจยุบันเหล่านี้จึงดับปัจจยุบันเหล่านี้จึงดับทีนี้ไอ้ข้อปฏิบัติที่จะทำให้ดับนั่นแหละคือ อริยมรรคนะอริยมรรคทีนี้อริยมรรคที่จะเกิดขึ้นได้ก็อาศัยการตามเห็นโดยความเป็นของ ไม่เที่ยงนั่นแหละ เพราะตามเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงละอะไรนะตรงๆละมานะ ตามเห็นโดยความเป็นทุกข์คือคำว่าทุกข์บริวารของเขาก็คือโรคฝีลูกศรเป็นต้นนี้ละ ตัณหา ถ้าตามพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตาเนี่ยนะ คืออนัตตาอีกขับหนึ่งก็เหมือนกับใช้คำว่าเป็นฝ่ายอื่นนะเป็นเหมือนกับของคนอื่นนะ อันนั้นแหละละอะไรได้ ละทิฏฐิได้ หรือเห็นโดยความเป็นของศูนย์เป็นของว่างเป็นของเปล่าทีนี้ทำยังไงให้กุศลธรรมเหล่านี้นะเกิดได้บ่อยๆอย่างสืบเนื่องอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะ สมควรแก่โสดาปัตติมรรคเป็นต้นที่จะเกิด ถ้าตั้งคำถามว่า เจริญอันเนี้ยตามเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงอ่ะต้องทำแค่ไหน ต้องนั่งท่องหรือเปล่าก็บอกว่าคุณเจริญยังไงอ่ะที่คู่ควรแก่โสดาปัตติมรรคเป็นต้นนั่นแหละ ประกอบให้มันได้เท่านั้นนั่นแหละจึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม